ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ระหว่างนี้ข้าจะหาวิธีติดต่อกับผู้ฝึกฝนแห่งเซียนอมตะคนอื่นๆในนภาศักดิ์สิทธิ์และดูว่าสถานการณ์ของพวกเขาเป็นอย่างไร หวังว่าปัจจุบันพวกเขาจะยังมีความแข็งแกร่งสามารถต้านทานกองกำลังที่โหดเหี้ยมของสี่สวรรค์ได้เหมือนก่อน หวังชิงซวนกล่าวน้องชายเจ้าดำเนินการให้เสร็จสิ้นส่วนข้าจะฟื้นฟูอาการบาดเจ็บให้หายดี หวังชิงซวนยังคงมีอาการบาดเจ็บสาหัสแต่ถึงกระนั้นเขาก็มีพลังมากพอจะสังหารอสุรกายกุ้ยหยวนนับสิบได้อย่างเด็ดขาดซึ่งจะเห็นได้ว่าเขามีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก เฉินเซี่ยงดำเนินการสกัดกลั่นพลังงานแห่งกลุ่มดาวและวัฏจักรต่อไปแม้ว่าพวกเขาจะสามารถจัดการอสุรกายกุ้ยหยวนกว่า10ตนได้แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขามีสถานการณ์ที่ปลอดภัย ดังนั้นแล้วเฉินเซี่ยงจะต้องพยายามสกัดกลั่นเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพให้สำเร็จโดยเร็วเพราะไม่มีใครล่วงรู้ว่าจะมีกลุ่มอสุรกายกุ้ยหยวนปรากฏตัวอีกหรือไม่ หวังชิงซวนมองสังเกตเตาเทพท้าพิภพขนาดมหึมาก็อดไม่ได้ที่จะนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่เฉินนอเซี่ยงใช้อาภรณ์วิหกเพลิงดักจับกลุ่มอสุรกายยกหยวนเขาคิดว่าแม้ชายหนุ่มผู้นี้จะไม่ได้มีหลักฐานพลังระดับสูงแต่ด้วยความสามารถที่ทรงพลังก็บ่งบอกได้ไกลๆว่าชายหนุ่มผู้นี้จะต้องเป็นบุคคลสำคัญของวัฏจักรท้าพิภพ จู่ๆหวังชิงซวนก็รู้สึกว่าสาเหตุที่ทำให้วัฏจักรท้าพิภพเป็นวัฏจักรที่มีความพิเศษสมควรเป็นเพราะมันมีวิธีทางพัฒนาที่แตกต่างไปจากวัฏจักรอื่นๆขณะที่วิธีทางของการพัฒนานั้นมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับบุคคลที่มีสัมพันธ์ใกล้ชิดกับวัฏจักร สำหรับขุนเขาหมื่นจักรวาลแม้จะเป็นวัฏจักรขนาดใหญ่แต่มันจำเป็นต้องพึ่งพานภาศักดิ์สิทธิ์อี้เทียนในการพัฒนา ดังนั้นมันจึงถือเป็นส่วนหนึ่งของนภาศักดิ์สิทธิ์อี้เทียน หากไม่พึ่งพานภาศักดิ์สิทธิ์อี้เทียนขุนเขาหมื่นจักรวาลจะไม่สามารถพัฒนาได้มากนัก ดังนั้นหวังชิงซวนจึงคาดคิดว่าเฉินเซี่ยงจะต้องมีส่วนร่วมในการพัฒนาวัฏจักรท้าพิภพอย่างลับๆมาตลอด ปัจจุบันหวังชิงซวนได้รับรู้ว่าเฉินเซี่ยงมีแผนการจะปล้นชิงแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์เพื่อปรับเปลี่ยนให้เป็นของวัฏจักรท้าพิภพและนี่คือสิ่งที่ไม่เคยมีวัฏจักรอื่นใดทำมาก่อน หากว่าเฉินเซี่ยงทำสำเร็จก็จะถือเป็นการบุกเบิกครั้งสำคัญแม้การกระทำนี้จะเป็นการท้าทายนภาศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้าสำเร็จวัฏจักรท้าพิภพจะทบทวีความแข็งแกร่งได้อย่างรวดเร็ว ในขณะที่หวังชิงซวนครุ่นคิดเรื่องราวต่างๆเทพเซียนสรรสร้างก็ขัดจังหวะโดยถามว่าอาวุโสชิงซวนท่านรู้เรื่องของวัฏจักรอื่นๆหรือไม่ ข้าไม่ได้รู้เรื่องราวของวัฏจักรอื่นๆสักเท่าไหร่ส่วนมากข้าเพียงแต่ได้ยินชื่อเท่านั้น หวังชิงซวนส่ายหัวและกล่าวว่าที่ข้าพอจะรู้เรื่องราวก็เป็นวัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาล 3,000 อาณาจักรและทะเลเทพจักรวาลนอกเหนือจากนั้นข้าไม่ได้ให้ความสนใจเพราะมันเป็นวัฏจักรเล็กๆขุนเขาหมื่นจักรวาลเป็นวัฏจักรอีเทียนที่ทรงพลังที่สุดใช่หรือไม่ เทพเซียนสรรสร้างกล่าวถาม เมื่อก่อนเป็นเช่นนั้นแต่ปัจจุบันข้าไม่อาจรู้ได้ หวังชิงซวนกล่าวเขาถูกผนึกมานานกว่า10 ล้านปี ดังนั้นเขาจึงไม่เข้าใจถึงสถานการณ์ปัจจุบันสำหรับวัฏจักรอื่นที่ข้าเพิ่งพูดถึงบางทีก็อาจเปลี่ยนชื่อเรียกไปหมดแล้ว เทพเซียนสรรสร้างครุ่นคิดบางอย่างก่อนจะถามว่าหากผู้คนจากวัฏจักรอื่นเข้าสู่วัฏจักรท้าพิภพอย่างลับๆก็เป็นเรื่องยากที่พวกเราจะค้นพบพวกนั้นใช่หรือไม่ ใช่ บางทีคนเหล่านั้นอาจลักลอบเข้ามาในวัฏจักรท้าพิภพและตั้งรกรากอย่างลับๆเป็นเวลานานแล้ว แม้วัฏจักรท้าพิภพอาจถูกมองว่าเป็นวัฏจักรขนาดเล็ก แต่จริงๆแล้วมันมีอาณาเขตกว้างใหญ่และเต็มไปด้วยกลุ่มดาวเพียงแค่คนเหล่านั้นซ่อนตัวอยู่ในกลุ่มดาวก็เป็นเรื่องยากที่จะค้นหาแล้ว หวังชิงซวนกล่าว ข้าไม่ห่วงห้ามในการเข้ามาอาศัยแต่ถ้าใครคิดจะก่อปัญหามันจะต้องเจอดี จู่ๆเฉินเซี่ยงก็กล่าวขึ้น อาจ ไม่ง่ายอย่างที่เจ้ากล่าวเพราะถึงอย่างไรเจ้าพวกนั้นก็มีความแข็งพอตัว หวังชิงซวนส่ายหัวและกล่าวต่ออีกว่าวัฏจักรอีเทียนล้วนพึ่งพานภาศักดิ์สิทธิ์ในการพัฒนาและถึงแม้ข้าจะไม่รู้ศักยภาพของคนพวกนั้นแต่ปัจจุบันข้ายืนยันได้ว่าวัฏจักรอีเทียนหลายแห่งได้อัดฉีดพลังงานเข้ามาในวัฏจักรท้าพิภพ เรื่องนี้ท่านแน่ใจได้อย่างไร เทพเซียนสรรสร้างเอ่ยถาม เพราะวัฏจักรท้าพิภพเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วขณะที่พลังงานตามกลุ่มดาวต่างๆค่อนข้างหนาแน่น หวังชิงซวนกล่าวตามความเข้าใจของข้าในเรื่องการพัฒนาวัฏจักรสิ่งเหล่านี้ไม่มีทางเกิดได้ตามธรรมชาติหรือสภาวะปกติ ถึงต่อให้มีแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์เป็นจำนวนมากแต่วัฏจักรจะไม่สามารถเจริญเติบโตได้รวดเร็วเช่นนี้ เป็นไปได้หรือไม่ว่าวัฏจักรท้าพิภพกำลังกลืนกินวัฏจักรอื่นๆอยู่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยรอยยิ้มแม้วัฏจักรท้าพิภพจะมีขนาดเล็กแต่มันไม่ได้อ่อนแอ เรื่องนี้ ไม่มันเป็นไปไม่ได้การกลืนกินวัฏจักรจะต้องเป็นวัฏจักรขนาดใหญ่กลืนกินวัฏจักรที่มีขนาดเล็กกว่า หวังชิงซวนส่ายหัวค้าน หวังชิงซวนยังไม่ได้รู้ว่าวัฏจักรท้าพิภพมีห้วงมิติ2ชั้นและยังมีกลุ่มดาวมากมายอยู่ในห้วงมิติชั้นที่2ซึ่งกลุ่มดาวเหล่านั้นล้วนเป็นกลุ่มดาวคุณภาพสูง เฉินเซี่ยงคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เฉินหยวนซินจะสร้างกลุ่มดาวเหล่านั้นขึ้นมาด้วยตนเอง ดังนั้นเขาจึงสงสัยว่าเฉินหยวนซินได้กลืนกินพลังจากวัฏจักรอื่นๆอย่างลับๆและใช้มันสร้างห้วงมิติชั้นที่2พร้อมกลุ่มดาวคุณภาพสูงณปัจจุบันเฉินหยวนซินเข้าสู่การจำศีลและบ่มเพาะแม้ว่าเฉินเซี่ยงจะไม่รู้ว่าการบ่มเพาะของนางเป็นเช่นไรแต่เขามีความเชื่อมั่นว่าหลังจากเฉินหยวนซินเสร็จสิ้นการบ่มเพาะในครั้งนี้นางจะมีศักยภาพสูงขึ้นและสามารถควบคุมวัฏจักรท้าพิภพได้ดียิ่งขึ้น หวังชิงซวนขมวดคิ้วครุ่นคิดบางอย่างครั้นแล้วเขาก็กล่าวว่าบางทีวัฏจักรท้าพิภพอาจกำลังกลืนกินวัฏจักรอื่นอยู่จริงก็เป็นได้และเป็นวัฏจักรอื่นที่ยินยอมให้วัฏจักรท้าพิภพกลืนกิน หลังจากที่หวังชิงซวนพิจารณารอบด้านเขาก็รู้สึกว่าการเจริญเติบโตของวัฏจักรท้าพิภพเป็นสิ่งที่อยู่เหนือความรู้ความเข้าใจเดิมของเขา ดังนั้นเขาจึงเริ่มเห็นด้วยกับสมมุติฐานของเฉินเซี่ยง จู่ๆเฉินเซี่ยงก็ขมวดคิ้วเขาพบสัมผัสถึงแรงกดดันจากทิศทางรอบตัว เกิดอะไรขึ้น เฉินเซี่ยงตื่นตัวในทันที สัมผัสนี้ เป็นกลุ่มดาวหลายแห่งกำลังเคลื่อนที่เข้ามาด้วยความรวดสูง หวิงชิงซวนกล่าวด้วยสีหน้าประหลาดใจกลุ่มดาวแต่ละแห่งอยู่ไกลกันมากมันไม่มีทางจะเชื่อมต่อหากันเพื่อการผนวกรวมเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ยามนี้หวังชิงซวนมั่นใจแล้วว่ากำลังมีกลุ่มดาวหลายแห่งพุ่งตรงเข้ามาในทิศทางของพวกเขาทั้งที่ไม่ใช่การเคลื่อนย้ายผ่านมิติและไม่มีแรงผลักจากมหากลุ่มดาวแต่แล้วทำไมกลุ่มดาวเหล่านั้นถึงเคลื่อนที่ได้เร็วมาก ผู้อาวุโสท่านพอจะเดาได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น เทพเซียนสรรสร้างเร่งถามเขารู้เกี่ยวกับกลุ่มดาวเป็นอย่างดีแต่ไม่เคยค้นพบปรากฏการณ์เช่นนี้มาก่อน ข้าไม่อาจคาดเดาอะไรได้ สิ่งที่ข้ายืนยันได้ในยามนี้ก็คือกลุ่มดาวเหล่านี้เคลื่อนที่ได้รวดเร็วมากและไม่มีทางที่มนุษย์จะสามารถควบคุมกลุ่มดาวให้เคลื่อนที่ในระดับความเร็วนี้ได้ หวังชิงซวนกล่าวเขาเองก็รู้สึกประหลาดใจกับปรากฏการณ์นี้เป็นอย่างมาก หรือว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการกระทำนี้ เทพเซียนสรรสร้างมองไปยังเตาเทพท้าพิภพ น้องชายการสร้างเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพของเจ้าไปถึงขั้นไหนแล้ว หวังชิงซวนเร่งถาม ใกล้จะสำเร็จแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าว ดูเหมือนเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพนี้จะทรงพลังมากและมันได้ดึงดูดกลุ่มดาวเหล่านั้นให้มาที่นี่ หวังชิงซวนสูดหายใจลึกเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพช่างน่าทึ่งจริงๆเจ้าได้ทำอะไรที่เป็นการกระตุ้นกลุ่มดาวหรือไม่ ข้าไม่ได้ทำอะไรเลยข้าเพียงสกัดกลั่นตามวิธีการที่คุ้นเคยเท่านั้น เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างไรก็ตามการมาของกลุ่มดาวเหล่านั้นย่อมถือเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหญ่และมันจะยิ่งทำให้พวกเราตกเป็นจุดสังเกต ใช่ เมื่อเจ้าเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วพวกเราจะต้องรีบไปจากที่นี่โดยเร็วที่สุด หวังชิงซวนกล่าวจริงสิน้องชายข้าไม่รู้ว่าวิธีการสร้างเมล็ดพันธุ์วิธีบ่มเพาะของเจ้านั้นถูกต้องหรือไม่ เพราะว่าวัฏจักรอื่นๆไม่เคยมีวิธีการสร้างเมล็ดพันธุ์วิธีบ่มเพาะแบบนี้มาก่อน ปัจจุบันการสร้างเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพของเฉินเซี่ยงยังไม่ได้ถึงจุดที่สมบูรณ์แต่ทว่ากลุ่มดาวหลายแห่งได้เคลื่อนที่เข้ามาใกล้อย่างรวดเร็ว พวกเขาไม่อาจรู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มดาวเหล่านั้นและสิ่งเดียวที่พวกเขาสามารถยืนยันได้ก็คือกลุ่มดาวเหล่านั้นกำลังเคลื่อนตรงเข้ามา โดยมีจุดมุ่งหมายเป็นตำแหน่งของพวกเขา ช่างน่าแปลกกลุ่มดาวเหล่านี้เคลื่อนที่ด้วยตัวมันเองและไม่ได้มีใครควบคุมจริงๆเทพเซียนสรรสร้างกล่าวอย่างฉงนยิ่งครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้สึกสับสนงุนงงมากขึ้น สิ่งที่น่าสงสัยมากที่สุดก็คือกลุ่มดาวมีความเร็วในระดับนี้ได้อย่างไร กล่าวจบหวังชิงซวนก็หลับตาและกล่าวต่อไปว่าข้าจะลองสัมผัสถึงกลุ่มดาวเหล่านั้นดูอีกครั้งเพื่อว่าจะมีการค้นพบบางอย่าง แม้จะเป็นอาณาเขตกลุ่มดาวแต่มันควรจะมีสติวิญญาณสถิตอยู่และสติวิญญาณนั้นอาจกำลังแสวงหาความก้าวหน้า ทางด้านของเฉินเซี่ยงนั้นไม่มีเวลาให้ตรีตรองในเรื่องเหล่านี้เพราะสิ่งสำคัญจริงๆก็คือการสกัดกลั่นเมล็ดพันธุ์วิธีบ่มเพาะให้สำเร็จณขณะนี้เฉินเซี่ยงเข้าสู่สัมผัสอันลึกซึ้งของทักษะกลั่นสวรรค์ซึ่งกระบวนการนี้สามารถผลักดันให้ทักษะกลั่นสวรรค์มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทักษะกลั่นสวรรค์ได้รับการพัฒนาจากเฉินเซี่ยงอย่างต่อเนื่อง และปัจจุบันสามารถกล่าวได้ว่าทักษะกลั่นสวรรค์ของเฉินเซี่ยงเป็นการมีอยู่ในลักษณะเดียวกับกฎพลังและถือได้ว่ามันเป็นกฎพลังเฉพาะตัวของเฉินเซี่ยง ดังนั้นเมื่อเขาขับเคลื่อนทักษะกลั่นสวรรค์มันจะไม่มีกฎเกณฑ์และข้อจำกัดเหมือนกับคนอื่นๆและถือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจิตวิญญาณของเขา การขับเคลื่อนทักษะกลั่นสวรรค์ในกระบวนการกลั่นปรุงเม็ดยากลายเป็นสัญชาตญาณของเฉินเซี่ยงเรียบร้อยแล้วและเมื่อเขาพบปัญหาในการกลั่นปรุงเม็ดยาจิตสำนึกของเขาก็จะผสานกับกฎแห่งการสกัดกลั่นภายใต้ทักษะกลั่นสวรรค์เป็นผลให้ค้นหาวิธีแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว ในขณะนี้เฉินเซี่ยงรู้สึกว่าทักษะกลั่นสวรรค์ได้มากถึงคอขวดอีกครั้งแล้วและมันสมควรเกิดจากการสกัดกลั่นเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพ ครั้งล่าสุดที่ทักษะกลั่นสวรรค์มาถึงคอขวดก็เป็นครั้งที่เฉินเซี่ยงกลั่นปรุงเม็ดยาท้าพิภพจากอาณาเขตเทพต้นกำเนิดซึ่งเฉินเซี่ยงจดจำความรู้สึกนั้นได้ดีราวกับว่าเหตุการณ์นั้นเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันวาน ดูเหมือนเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพจะมีพลังกว่าที่ข้าประเมินไว้ ยามนี้ข้าทำความเข้าใจได้ว่ากลุ่มดาวทั้งหลายในวัฏจักรก็จำเป็นต้องบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์วิธีบ่มเพาะเช่นเดียวกันแต่การบ่มเพาะนั้นยากเย็นเกินไป เฉินเซี่ยงสามารถตระหนักได้ว่ากลุ่มดาวเหล่านั้นมาที่นี่เพราะเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพที่เขากำลังบ่มเพาะซึ่งทั้งหมดไม่ได้ต้องการมาแย่งชิงหากแต่ต้องการแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพนี้ กล่าวอีกในหนึ่งก็คือกลุ่มดาวเหล่านี้ต้องการช่วยเหลือในการสร้างเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพขึ้นมาให้สำเร็จและจะขอพึ่งพาพลังของเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพในการพัฒนาตนเอง กลุ่มดาวในวัฏจักรท้าพิภพหลายแห่งมีการผนวกรวมเป็นกลุ่มดาวที่มีขนาดใหญ่ขึ้นและนี่คือการพัฒนาตนเองขั้นพื้นฐานของกลุ่มดาวเหล่านั้นอย่างไรก็ตามกลุ่มดาวที่มาจากการผนวกรวมยังไม่สามารถบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพขึ้นมาได้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมกลุ่มดาวเหล่านี้จึงเคลื่อนที่เข้ามา ด้วยจิตวิญญาณที่หลอมรวมกับทักษะกลั่นสวรรค์จึงทำให้สัมผัสรับรู้ของเฉินเซี่ยงในปัจจุบันสามารถสื่อสัมผัสถึงกลุ่มดาวได้อย่างชัดเจนทั่วทั้งอาณาเขตของกลุ่มดาวนั้นๆครั้นแล้วภาพโครงสร้างและองค์ประกอบของกลุ่มดาวเหล่านั้นก็ได้ปรากฏขึ้นในจิตสำนึกของเฉินเซี่ยง ที่แท้แล้วกลุ่มดาวเหล่านี้แผดเผาพลังงานอย่างบ้าคลั่งทำให้พวกมันมีความเร็วเป็นอย่างมาก ในที่สุดเฉินเซี่ยงก็เข้าใจแล้วว่าทำไมกลุ่มดาวเหล่านี้ถึงสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วมาก ใกล้เข้ามาแล้ว หวังชิงซวนตะโกนขึ้นทั้งหมดมี7กลุ่มดาว หลังจากเข้ามาใกล้กลุ่มดาวที่มีลักษณะคล้ายกับก้นหอย ก็ได้เคลื่อนที่วนไปรอบๆกลุ่มดาวที่เฉินเซี่ยงปักหลักอยู่ กลุ่มดาวทั้ง7กำลังปกป้องพวกเรา เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นด้วยสีหน้าเคร่งขรึมดูเหมือนกลุ่มดาวทั้ง7จะรับรู้ถึงภัยคุกคามบางอย่าง การคาดเดาของเฉินเซี่ยงนั้นถูกต้องเพราะหลังจากที่เขาพูดจบกลุ่มดาวทั้ง7ก็ได้ปลดปล่อยม่านพลัง กลุ่มดาวทั้ง7กำลังปกป้องพวกเขาจริงๆและมันเป็นไปเพื่อจะให้เฉินเซี่ยงบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพได้สำเร็จ ภัยคุกคามแบบไหนกันที่ทำให้กลุ่มดาวแห่งนี้ต้องเข้ามาปกป้องพวกเรา หวังชิงซวนขมวดคิ้วสงสัยระหว่างนั้นเขามองไปยังทิศทางของอาณาเขตดาราปีศาจครั้นจึงตะโกนขึ้นว่าสมควรเป็นอาณาเขตดาราปีศาจที่กำลังจะโจมตีพวกเราจากระยะไกล แม้ปรมาจารย์กุ้ยหยวนจะติดอยู่ข้างในอาณาเขตดาราปีศาจแต่มันมีความสามารถมากพอจะโจมตีจากระยะไกลนอกจากนี้มันอาจรับรู้ได้ว่ากำลังจะมีเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพปรากฏขึ้น เฉินเซี่ยงกล่าวหากสังเกตจากปฏิกิริยาของกลุ่มดาวทั้ง7ก็คาดว่าการโจมตีจากอาณาเขตดาราปีศาจน่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ข้าจะส่งวิญญาณต้นกำเนิดออกไปตรวจสอบ กล่าวจบหวังชิงซวนก็ร่ายมนตราปลดปล่อยเงาร่างเรืองแสงล่องลอยออกไปจากกลุ่มดาวแห่งนั้นและมุ่งตรงไปยังตำแหน่งของอาณาเขตดาราปีศาจ เพียงไม่นานหวังชิงซวนก็มองเห็นก้อนกลุ่มพลังงานสีแดงคล้ำชัดเจนว่ามันเป็นพลังงานที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย เป็นฝีมือของปรมาจารย์กุ้ยหยวน หวังชิงซวนกล่าวขึ้นมันทำเช่นนี้ได้อย่างไร พลังงานที่มันปลดปล่อยเต็มไปด้วยความชั่วร้ายและทรงพลังมากหากจะให้เปรียบเทียบก็ประมาณได้ว่ามันเป็นพลังของดาวฤกษ์ไม่ต่ำกว่าหมื่นดวง พลังของดาวฤกษ์หมื่นดวงงั้นหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถ้าเช่นนั้นพวกเราก็ไม่ต้องกังวลเพราะกลุ่มดาวทั้ง7สามารถยับยั้งได้อย่างแน่นอน ใช่ กลุ่มดาวเหล่านี้มีดาวฤกษ์นับไม่ถ้วนหากทั้งหมดปะทุพลังป้องกันสุดกำลังอย่างมากที่สุดการโจมตีของปรมาจารย์กุ้ยหยวนก็จะทำได้เพียงสร้างรอยขีดข่วนเท่านั้น เมื่อหวังชิงส่วนพิจารณาถึงแง่มุมนี้เขาก็ค่อนข้างสงบลง ถูกต้องต่อให้ปรมาจารย์กุ้ยหยวนจะแข็งแกร่งแค่ไหนมันก็จะยังเป็นเพียงมนุษย์แต่สิ่งที่กำลังปะทะกับมันก็คือกลุ่มดาวหลายแห่ง เฉินเซี่ยงกล่าว เสี่ยวเฉินกระบวนการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพใกล้สำเร็จแล้วหรือยัง เทพเซียนสรรสร้างกล่าวถาม จวนแล้วผู้อาวุโส เฉินเซี่ยงกล่าวตอบ การที่เฉินเซี่ยงสามารถพูดคุยกับคนอื่นๆได้แบบนี้เป็นการอธิบายว่าทักษะกลั่นสวรรค์ของเขาได้ทะลวงผ่านคอขวดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และปัจจุบันทักษะกลั่นสวรรค์ได้ผสานกับเตาเทพท้าพิภพทำให้เตาเทพท้าพิภพดำเนินการสกัดกลั่นเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพด้วยตัวมันเอง ปัจจุบันรอบๆพื้นที่ใจกลางกลุ่มดาวที่พวกเขาปักหลักอยู่ได้มีพลังงานที่กล้าแกร่งปิดล้อมเอาไว้และมันเป็นพลังงานในระดับของดาวฤกษ์นับล้านดวง ห่างออกไปในระยะไกลหญิงสาวผู้งดงามนางหนึ่งกำลังเหาะทะยานตามหลังก้อนกลุ่มพลังแห่งความชั่วร้ายสีแดงคล้ำแท้จริงแล้วหญิงสาวนางนั้นก็คือหนึ่งในหุ่นเชิดปีศาจของปรมาจารย์กุ้ยหยวนและนางก็คือกูหลิงสู้อีกหนึ่งตัวตน กูหลิงสู้สับสวรรค์กุ้ยหยวนกำลังเข้าใกล้เป้าหมายแล้วเจ้ามองเห็นเป้าหมายนั้นแล้วหรือยัง เสียงชายกลางคนดังขึ้นจากตราสื่อสารเป้าหมายมีระยะห่างเกินไป ดังนั้นข้าจึงไม่สามารถระบุได้ว่ามันเป็นสิ่งใดโดยรับรู้แค่ว่ามันเป็นภัยคุกคามสำหรับข้าและข้าจำเป็นต้องทำลายมัน ฟาบาทเป้าหมายของสับสวรรค์กุ้ยหยวนที่ข้ามองเห็นในปัจจุบันมีขนาดใหญ่เกินไปในความคิดของข้ามันคล้ายกับลักษณะการป้องกันของไข่ในหิน กูหลิงสู้ตอบกลับผ่านตราสื่อสาร จากถ้อยคำที่นางพูดกับปรมาจารย์กุ้ยหยวนก็ดูเหมือนว่าปรมาจารย์กุ้ยหยวนถูกสถาปนาให้เป็นจักรพรรดิองค์ที่5แห่งนภาศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ